โรงเรียนวัดดอนโพทอง ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ด้วยเจตนารมณ์ที่จะสร้างรั้วโรงเรียน เป็นเกราะป้องกันปัญหาด้านยาเสพติดในนักเรียนและเยาวชนของชาติ มุ่งลดความรุนแรงของยาเสพติดและปัญหาที่เกี่ยวเนื่อง อันส่งผลกระทบต่อทุกมิติของสังคม โรงเรียนวัดดอนโพทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าศูนย์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่ ได้แก่หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ และหมู่ที่หก ตำบลดอนโพทอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ประกอบด้วยข้าราชการครู สิบเอ็ด คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหก คน ภายใต้การนำของนางสาววันเพ็ญแดงเสน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดดอนโพทอง ได้ดำเนินโครงการภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ตามนโยบาย สี่ ต้องสองไม่ ในการแก้ไขยาเสพติดในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ต้อง หนึ่ง สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทในพื้นที่ ต้อง สอง สถานศึกษาต้องมีแผนงานยาเสพติดในสถานศึกษาที่ชัดเจน ต้อง สาม สถานศึกษาต้องพัฒนาระบบงานรองรับยุทธศาสตร์ สี่ ระบบ ได้แก่ ระบบป้องกัน ระบบเฝ้าระวัง ระบบดูแลช่วยเหลือ และระบบบริหารจัดการ ต้อง สี่ สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน สอง ไม่ ได้แก่ ไม่ หนึ่ง สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้ายาเสพติด ไม่ สอง สถานศึกษาไม่ผลัดปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออก ให้นำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนตามปกติ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ สิบหก ตัวบ่งชี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดดอนโพทอง ได้ดำเนินการป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน ทั้งในระดับสถานศึกษาและห้องเรียน มีการให้ความรู้นักเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่อให้ดำเนินกิจกรรมด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน มีเอกสารการจัดทำกิจกรรมในแต่ละห้องเรียน แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน จัดประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน เพื่อดูความก้าวหน้าในการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมอบรางวัลหน้าเสาธง ส่งเสริมการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในช่วงเปลี่ยนผ่านปีการศึกษา นอกจากนี้ยังได้กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน สร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเอง ส่งเสริมนวัตกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกระบวนการคัดกรองในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น เพิ่มมาตรการป้องกันและติดตามนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างใกล้ชิด รวมไปถึงจัดสภาพไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ โดยติดเครื่องหมายป้ายประชาสัมพันธ์ให้เห็นชัดเจน ว่าเป็นสถานศึกษาราชการปลอดบุหรี่ จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ อาทิเช่น ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการครูแด โครงการสิ่งแวดล้อมศึกษา การอบรมอนามัย กิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัด กิจกรรมการแข่งขันกีฬาและกีฬาสีเพื่อต้านภัยยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหาโรงเรียนวัดดอนโพธิ์ทอง ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน ค้นหาและจำแนกกลุ่มนักเรียนอย่างต่อเนื่องในช่วงเปลี่ยนผ่านปีการศึกษาและระหว่างภาคเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือ เพิ่มมาตรการในการช่วยเหลือ ป้องกัน และแก้ไข สุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน สำรวจสภาพการใช้สารเสพติด รายงานการดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่า โรงเรียนวัดดอนโพธิ์ทอง ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนวัดดอนโพธิ์ทอง ได้ดำเนินการตามนโยบายของสถานศึกษา และดำเนินงานตามขั้นตอนโดยความร่วมมือของคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาที่ได้รับการแต่งตั้ง รวมถึงคณะครู และเครือข่ายผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นๆ ส่งเสริมการดำเนินงานของคลินิกเสมารักษ์ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับนักเรียนที่มีปัญหา นำผลการดำเนินงานมาพัฒนา และปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดรักษาต่อไป สี่ มาตรการการเฝ้าระวัง โรงเรียนวัดดอนโพธิ์ทอง ได้ดำเนินการติดตามตู้แดงเสมาลักษณ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรับเรื่องร้องเรียนจากนักเรียนในการแจ้งปัญหาต่างๆภายในโรงเรียนได้ครอบคลุม และรวดเร็วมากขึ้น ส่งเสริมการดำเนินงานของชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อให้ความรู้และภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดดอนโพทอง มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวอย่างต่อเนื่อง มีโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์ คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลดอนโพทอง วัดดอนโพทอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจดอนโพทอง สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง เครือข่ายผู้ปกครอง และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง มีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสา มีการกำกับประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โรงเรียนวัดดอนโพทอง ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังให้โรงเรียนเป็นแหล่งพัฒนาคนดีให้เป็นคนเก่งในสังคม เพื่อดูแลชุมชนท้องถิ่นให้เข้มแข็ง ยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง มีศักยภาพและความพร้อม สนับสนุนการพัฒนาประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป